ปิดแจ้งเตือน Facebook ไม่ให้โชว์ขณะที่หน้าจอล็อคทำได้ง่ายๆค่ะค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดหน้านะคะ เป็นการปิดการแจ้งเตือนของทาง Facebook นะ อย่างเช่นเราทำการปิดเครื่องแล้ว ทีนี้มีข้อความเด้งขึ้นมาจาก Facebook อะไรแบบนี้ ตอนที่เราปิดเครื่องหรือว่าปิดหน้าจอลงนะคะ มันจะโชว์ขึ้นในตอนนั้นเลย เพราะฉะนั้นวิธีการปิดก็ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่าค่ะ จากนั้นพอเราเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะคะทุกคน ให้เราเลื่อนหาคำว่าการแจ้งเตือนและแถบสถานะ การแจ้งเตือนและแถบสถานะตัวนี้ค่ะ กดแตะเข้าไปหนึ่งที และเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ให้เรากดไปที่การจัดการแจ้งเตือนแอป การจัดการแจ้งเตือนแอป เห็นไหมคะ กดแตะไปหนึ่งทีค่ะ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแอปทั้งหมดเลยที่มีการแจ้งเตือน เพราะฉะนั้นให้เราเลื่อนหาแอป Facebook ค่ะทุกคน เฟซอยู่ไหน อ่า พอเจอเฟซแล้วกดแตะไปที่ Facebook ค่ะ หนึ่งที จากนั้นจะสังเกตได้ว่าตัวการแจ้งเตือนของเราเนี่ยติ๊กถูกทั้งสามข้อ ข้อแรกก็คือตัวบอกสถานะไอคอน อย่างเช่นมีการแจ้งเตือนอยู่หนึ่ง การแจ้งเตือนก็จะขึ้นเลขหนึ่งอยู่แอป ตัวที่สองนะคะ การแจ้งเตือนหน้าต่างลอยก็จะขึ้นบริเวณนี้ค่ะ และตัวที่สามก็คือการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อกจะขึ้นแบบนี้นะคะ ดังรูปภาพเลย เพราะฉะนั้นก็ให้เรายกเลิกเครื่องหมายติ๊กถูก ตัวการแจ้งเตือนที่สามก็คือการแจ้งเตือนบนหน้าจอล็อก ให้เราเอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกค่ะ โดยวิธีการแตะไปหนึ่งทีแบบนี้ เพียงเท่านี้นะคะ เวลาที่มีการแจ้งเตือนแจ้งเข้ามาตอนที่เราปิดหน้าจอมือถือเนี่ย มันก็จะไม่เด้งเหมือนเดิมแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ